หนังสือพิมพ์ข่าวตำรวจสยามภูมิภาควีระครองผลบรรณาธิการปิดครบจบไวไร้อคติบิ๊กโจ๊กยืนยันไม่ได้สั่งปลดป้ายชื่อหน้าห้องทำงานและชื่อบนเว็บไซต์พร้อมทำหนังสือคัดค้านรายชื่อคณะกรรมการบางคนที่เป็นคู่ขัดแย้งในการพิจารณา วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้เป็นประธานพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเนื่องในวันสงกรานต์โดยมีผู้สูงอายุชาวภาคใต้กว่า 147 ท่านมาร่วมกิจกรรมท่ามกลางมวลชนชาวปักษ์ใต้ที่มาร่วมงานคับคั่งภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาพลตำรวจเอกสุดได้นำคณะกรรมการสมาคมร่วม รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเพื่อขอพรตามวิถีประเพณีไทยก่อนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพลตำรวจเอกสุเรศกล่าวถึงการปลดป้ายชื่อหน้าห้องทำงานหลังจากมีการเผยแพร่ภาพคลิปวงจรปิดออกมาบางส่วนโดยยืนยันว่าตนได้สั่งงอให้ลูกน้องขนของส่วนตัวออกจากห้องทำงานภายหลังจากมีคำสั่งเพราะเป็นคนรักษาวินัย เมื่อมีคำสั่งก็มีการขนของออกแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของใช้ส่วนตัวส่วนใหญ่การปลดป้ายชื่อนั้นยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนสั่งการเช่นเดียวกันกับการปลดชื่อตำแหน่งออกจากเว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่วนใครเป็นคนทำนั้นก็ต้องไปรับผิดชอบกันเอาเองส่วนประเด็นที่จะมีการประชุมคณะกรรมการในวันที่ 29 ที่จะถึงนี้นั้นพลตำรวจเอกสุเรศบอกว่าไม่ได้หนักใจเพราะเป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านี้ตนได้ทำหนังสือร้องคัดค้านรายชื่อกรรมการบางคนซึ่งอยู่ในชุดที่จะพิจารณาเนื่องจากมองว่าเป็นคู่ขัดแย้งอยู่แล้วจึงไม่สมควรที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณาสื่อมวลชนยังได้ถามว่าการที่มีมวลชนมาให้กำลังใจมากมายขนาดนี้ถือเป็นการใช้ประชาชนเป็นโล่หรือไม่พลตำรวจเอกสุเรศบอกว่าไม่ใช่เช่นนั้นแน่นอนเพราะคนที่มาเขามาด้วยใจและก็น้อมรับน้ำใจที่ให้มาและยังมี มวลชนอีกจำนวนมากที่ส่งข้อความมาทางโซเชียลมีเดียและช่องทางสื่อต่างๆซึ่งในส่วนนี้ก็ขอขอบคุณและยืนยันว่าจะเดินหน้าทำหน้าที่ในการทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติต่อไปและถ้าหากมีโอกาสก็จะดำเนินการตามโครงการที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้โดยเฉพาะการแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งส่วนใหญ่ยังตกเป็นเหยื่อของนายทุนดอกเบี้ยโหดโดยที่ที่ผ่านมาตนสามารถนำที่ดินของประชาชนกว่า 300,000 ไร่กลับคืน ให้กับประชาชนและยังให้ความเป็นธรรมกับเหล่านายทุนเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งนี่เป็นการแก้ปัญหาแบบระยะยาว ปิดครบจบไวไร้อคติข้อมูลข่าวตำรวจวีระครองผลทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์จังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน